สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาถามถึง Key to Success หรือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของอานนท์กันดีกว่าว่า โดยส่วนตัวเนี่ยมีเคล็ดลับยังไง มีวิธีการสร้างความสำเร็จยังไง จึงสามารถก้าวสู่ทำเนียบผู้บริหารในตำแหน่ง Exclusive Paradise ได้ Key to Success ของอานนท์คืออะไรฮะ
Key to Success ของผมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราต้องทำให้ทีมงานของเราประสบความสำเร็จตามเราขึ้นมาครับ
ครับ
แต่การที่จะทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จเหมือนเราเนี่ยนะครับแน่นอนเราก็ต้องปลูกฝังทัศนคตินะครับ
ครับ
ทัศนคติในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับทัศนคติในเรื่องของการที่ใช้ชีวิตประจำวันเพราะเราต้องเมื่อก่อนเนี่ยไม่เข้าใจแต่เพิ่งจะมาเข้าใจไม่กี่ปีตอนตัวเองปลดหนี้ได้นี่แหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานได้เนี่ยนะครับเราจะต้องแบ่งเงินให้มันเป็นสัดส่วนนะครับแบ่งเก็บนะครับแบ่งไว้รักษาตัวเองนะครับแบ่งไว้บริหารจัดการทีมงานนะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีเมื่อชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขในด้านนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่จะคิดทำธุรกิจมีเวลาที่จะคิดไปหาผู้มุ่งหวังแนะนำคนและชวนคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทัศนคติที่เราจะต้องปลูกฝังลงทีมงานก็คือทัศนคติของงาน
ครับ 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 ครับ
ทัศนคติของชีวิตนะครับก็คือวิสัยทัศน์งานวิสัยทัศน์ชีวิตนั่นแหละที่เราต้องนำกลับขึ้นมาโคชชิ่งในการทำงานกันครับ
ครับ มันเหมือนกับว่าอานนท์เลือกที่จะทำชีวิตตัวเองให้ไม่เครียดก่อน
ครับ
เพื่อจะได้มีแรงในการทำงานด้วย
ผมว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นครับ
แต่งานในลักษณะนี้ก็ต้องมีวินัย เพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่ายังมีสิ่งล่อตาล่อใจ
ครับ
ให้ได้เพลิดเพลินอยู่เยอะพอสมควรถูกไหมฮะ
ครับผม
อานนท์เองใช้เคล็ดลับเรื่องของวิสัยทัศน์งานกับวิสัยทัศน์ชีวิตเนี่ยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่หมายถึงว่าการประคับประคองแรงบันดาลใจของเราไม่ให้มันถดถอยเนี่ยอานนท์ใช้วิธีไหน
การประคับประคองไม่ให้มันถดถอยเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ต้องดูเป้าหมายของเราครับ
อืม
เราต้องดูเป้าหมายของเราอย่างสักครู่เมื่อพี่เอ็ดได้พูดมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะนะครับในเมื่อสิ่งล่อตาล่อใจเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราก็ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายของเราซะสินะครับอยากจะมีรถป้ายแดงอยากจะมี
ครับ ครับ
iPad อยากจะมี iPhone เครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราเอาตรงนั้นน่ะให้เปลี่ยนกลายเป็นเป้าหมายแล้วเราลงมือทำนะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าวันนี้ผมพูดเรื่องเป้าหมายเยอะมากเลยถ้าเราไม่ลืมเรื่องเป้าหมายของเราที่เราได้ตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับหรือวิธีการทำงานของเราเนี่ยมันจะต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับ ในแง่ของตัวเราในฐานะผู้บริหารเนี่ย
ครับ
เวลากลับเข้าไปที่บ้านพี่ยกตัวอย่างนี้ว่าเวลาเป็นนักเรียนไปโรงเรียนกลับบ้านก็ต้องมีการบ้าน
ครับ
เราเป็นผู้บริหารออกไปทำงานกลับบ้านเนี่ยภารกิจของเราเนี่ยการบ้านของผู้บริหารคืออะไรฮะ
การบ้านของเรามีให้แก้ตลอดเวลาครับ
อืม
จริงๆแล้วอย่าลืมนะว่าการทำธุรกิจตรงนี้มันคือธุรกิจของเรา
ครับ
มันคือบริษัทของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอปัญหานะครับในการทำงานเนี่ยนะครับเราก็ต้องกลับไปรีเช็คอย่างที่บอกนะครับว่าเราเองเราเป็นผู้บริหารเรามี
ครับ
Gold Star ในสายงานเนี่ยเยอะแล้วนะครับ แน่นอนครับบางสายเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเขาเองเขาก็อาจจะแบบขอพักก่อนอะไรเงี้ยครับบางคนพักทีนึงก็พักยาวเลยนะครับ
ครับ อืม
เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะกลับไปตามเขาให้กลับมาทำงาน
ครับ
ให้กลับมาเกาะแต้มนะครับส่วนใหญ่เวลาผมจะกลับไปดูเนี่ยนะครับผมก็จะเอาสลิปคอมสลิปเงินปันผลนะครับของ 2-3 เดือนนะครับที่ผ่านมานะครับและเดือนปัจจุบันมา recheck ดูครับว่าเรายังมีสัญญาณชีพอยู่ตรงจุดไหนบ้างคำว่าสัญญาณชีพที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น
อืม
Gold Star ที่ยังมีสัญญาณชีพอยู่
สัญญาณชีพเนี่ยหมายถึงว่า
รักษายอด
รักษายอดอ๋อ
ครับเป็นอาจจะเป็นโกบริโภคอย่างเงี้ยครับเชื่อไหมครับว่าเมื่อผมเองเอาสลิปค่าคอมมากางดูนะครับเราไปติดตาม
ครับ
Gold Star ต้องบอกว่าเป็นท่านที่บางครั้งเนี่ยพักผ่อนไปละนะครับพักผ่อนไปละแล้วก็มีในส่วนของการรักษายอดนะครับซื้อของกินของใช้นะครับ
ครับ ครับ
3,000 5,000 10,000นะครับเราก็กลับไปคุยกับเขาทำการนัดแนะเพื่อที่จะลงไปติดตามลงไปคุยกับเขาเชื่อไหมครับว่าผมทำอย่างเงี้ยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว
ครับ
ผมได้ Gold Star ที่ต้องบอกว่าเป็น Gold Star ผู้บริโภคกลับขึ้นมาทำงานขึ้นตำแหน่ง
ครับ
Mercury ขึ้นตำแหน่งจูปิเตอร์ตอนนี้กำลังจะเป็นวีนัสด้วยซ้ำไปครับ
ครับและสำหรับเราเองก็ยังเป็นคนที่รุ่นใหม่อยู่นะครับตัว Giffarine เองเนี่ยอานนท์คิดว่ามันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
Giffarine ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแน่นอนครับ
ครับ
คืออยากจะบอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับก็ เมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าเพื่อนๆเองเนี่ยนะครับก็ได้มีธุรกิจเข้ามาหลายตัวด้วยกันนะครับหลายคนก็ต่างเอาธุรกิจมาปรึกษาผมนะครับผมบอกเลยครับว่าถ้าวันนี้นะครับธุรกิจของ
ครับ
Giffarine มันให้มากกว่าธุรกิจอื่นเราจะทำไหมนะครับแต่เราต้องบอกว่าเราต้องคิดแบบตรงไปตรงมาให้เขาส่วนหนึ่งเวลาที่ผมคุยกับเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับจะบอกว่าเอาวันนี้เราไม่ได้ใช้ภาษา
ครับ
motivate นะแต่เราเอาความจริงมานั่งคุยกันเอาเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับมากด
ครับ ครับ
นะครับเพื่อดูเลยครับว่าระหว่างทำบริษัทอื่นกับทำ Giffarine รายได้ตรงไหนมากกว่ากันนะครับ
อืม
เมื่อเสร็จปั๊บเมื่อเราได้วิเคราะห์แผนกันดูแล้วเนี่ยนะครับ Giffarine เป็นบริษัทที่พร้อมทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับพร้อมทุกอย่างเลยทำให้คนรุ่นใหม่คนคนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าคุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ
ครับ
คุณสมัครเข้ามา180 บาทตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุถูกไหมครับหลังจากนั้นคุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรเลยครับ
ครับ ครับ
มาเรียนรู้วิธีการทำงานนะครับเรียนรู้สินค้าเรียนรู้แผนการตลาดแล้วลงมือทำเลยผมซึ่งถือว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทที่รองรับและเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาทำธุรกิจได้เลยไม่จำเป็นต้องรุ่นใหม่ครับทุกกลุ่มเลยที่พร้อมที่จะทำธุรกิจและอยากที่จะทำธุรกิจกับเราครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
บริษัทเราพร้อมอยู่แล้วครับ
และตั้งแต่ทำมาเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยนะครับมองเห็นว่าอะไรคือความสวยงามของธุรกิจ Giffarine ฮะ
ความสวยงามของ Giffarine คือ1 Giffarine เองเป็นบริษัทที่ผมเห็นแล้วว่าไม่ได้เป็นบริษัทที่หลอกลวงใครเลย นะครับอย่างที่เราบอกไงครับว่าเราไม่ต้องมา motivate ให้กันฟังแล้วปัจจุบันนี้เราเอาความจริงมานั่งคุยกันครับความสวยงามของ
ครับ
Giffarine ข้อที่1คือ1 Giffarine เป็นบริษัทที่ไม่มีการหลอกลวงใครเลยทั้งสิ้น
ครับ
นะครับทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะเราก็เห็นข่าวตามทางหน้าหนังสือพิมพ์และตามทีวีอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่า
อืม ครับ
Giffarine เราเองเนี่ยเป็นบริษัทต้องบอกว่าเป็นบริษัทแผนการตลาดน้ำดีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆเลยนะครับเมื่อเข้ามาทำแล้วเนี่ยคุณจึงมีความสบายใจ
อืม ครับ ครับ
ไม่มีแรงกดดันในการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ
เรามองเห็นในแง่ของความสบายใจและ
ครับ
อย่างอื่นที่มองเห็นใน Giffarine มีความสวยงามอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
รายได้ตอบโจทย์คนได้จริงๆครับ
อืม
ในเมื่อคุณไม่ต้องลงทุนน่ะวันนี้คุณเข้ามาเดือนที่1คุณมีรายได้ 2,000 3,000 เดือนที่2 5,000 10,000 เดือนที่3 20,000 30,000 40,000 รายได้ตรงนี้ครับมันเป็นแรงจูงใจทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเข้ามาทำ
ครับ
Giffarine โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน
ครับ
แต่จริงๆนะผมลงภาคสนามเนี่ยบริษัทอื่นเขาไม่มีนะแบบนี้ครับ
อืม
เขาต้องใช้เงินลงทุนทั้งนั้น
คือเหมือนกับว่าเครื่องมือในการที่จะสร้างความสำเร็จเนี่ยที่ Giffarine เนี่ยพร้อม
ครับ
จนทำให้คนที่ก้าวเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่ต้องควักสตางค์มากมายนักเว้นแต่ว่าต้องเป็นคนที่เรียนรู้พอสมควรอานนท์ให้ความสำคัญกับการเข้าห้องประชุมกับการสัมมนามากน้อยแค่ไหน
ผมต้องบอกว่าการให้ความสำคัญห้องประชุมและการเข้าสัมมนามากน้อยแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนหนึ่งครับที่พูดมาตั้งแต่แรกเลยครับว่าคนเราจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับต้องบอกว่าหลายคนไม่กล้าสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเพราะกลัวที่จะต้องเข้าห้องประชุมนะครับผมมักจะบอกเขาเสมอครับว่าพี่ครับวันนี้พี่มาเป็นสมาชิก
ครับ ครับ อืม
Giffarine เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเข้าห้องประชุมเราจะต้องแนะนำคนชวนคนการมาเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นแค่ผู้ซื้อกินซื้อใช้เฉยๆก็ได้
ครับ
เมื่อไหร่ที่พี่อยากทำธุรกิจเหมือนผมห้องประชุมคือห้องที่จะเรียนรู้ให้เราเนี่ยทำธุรกิจเป็นเพราะนั้นความสำคัญของห้องประชุมเนี่ยมันจึงสำคัญอยู่ตรงของคนที่อยากทำธุรกิจครับเพราะจะถือว่าห้องประชุมคือห้องเรียนที่จะทำให้ท่านเนี่ยนะครับ ได้ในเป้าหมายที่ท่านได้หวังเอาไว้
การที่เราอายุยังน้อยอยู่เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นข้อได้เปรียบไหมในการทำธุรกิจมันเหมือนกับแบบพลังหนุ่มเนี่ยมันทำให้เราทำธุรกิจได้เปรียบคนอื่นๆไหม
มันมีข้อดีข้อต่างกันครับ
ครับ
แน่นอนครับอย่างวัยรุ่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ข้อได้เปรียบที่ได้ก็คือสิ่งที่พี่พูดนั่นคือในเรื่องของพลัง
อืม
ทำงานแบบบ้าพลังหามรุ่งหามค่ำทำได้นะครับแนะนำคนชวนคนช่วยเหลือทีมงานตรงนี้ได้ครับ
ครับ ครับ
แต่เราอย่าลืมครับว่า อีก generation หนึ่งเนี่ยนะครับเขาเองเขาก็เป็นกลุ่มที่มีสังคม
ครับ
ของคนที่หนึ่งมีรายได้พร้อม
ครับ
ที่จะจับจ่ายใช้สอยใน Giffarine
อืม
นะครับแล้วก็อย่างเราเจอหลายท่านที่อยู่กลุ่มคุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ยแล้วเข้ามาทำธุรกิจ
ครับ
Giffarine กลุ่มวัยที่เกษียณงานแล้วเนี่ยนะครับเข้ามาทำ Giffarine ก็กลับว่าประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
อืม
เนื่องจากเขาเป็นกลุ่มบุคคลนะครับที่ต้องบอกว่า มี มีกลุ่มบุคคลที่ซื้อกินซื้อใช้ได้อย่างสะดวกสบายแต่กลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้ความบ้าพลังนะครับเพื่อจะวิ่งลงไปหาคนแนะนำคนชวนคนครับ
ครับ เพราะฉะนั้นพูดถึงเรี่ยวแรงคือความฮึดเนี่ยคนเป็นวัยรุ่นก็จะได้เปรียบหน่อย
ได้เปรียบครับ
นะครับแต่ทุกๆวัยก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับคุณอานนท์กันต่อนะครับถึงเรื่องราวที่เป็นรางวัลชีวิตที่ได้รับจากการทำธุรกิจครับ จริงใจ
สิ่งแรกเลยต้องจริงใจกับสมาชิกจริงใจกับลูกค้าจริงใจกับผู้บริโภคและจริงใจกับนักธุรกิจด้วยกัน
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่จะสามารถสร้างบรรยากาศรอบๆตัวเนี่ยให้มีความสดชื่นให้มีความกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาต้องเป็นคนไม่คิดลบไม่อะไรนิดอะไรหน่อยก็ลบครับต้องเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อเราคิดบวกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราจะสดชื่นและจะกลายเป็นสิ่งที่บวกตลอดเวลา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ